สดสวดพี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อ วันนี้
อะไร
จ้า
ไม่จัดพิเศษให้แม่แม่หรอ
แต่พิเศษอะไรลูก อ๋อ ลืมข้าวว่ามีเพลงที่แม่ๆอยากฟังเพิ่นไปหลังเวที
เพลง เอาเพลงไหนคะ
เพิ่นว่าคือบ่ลาคือบ่ให้น้องอายร้องตั๋วแฟนว่าจังไดแน่ว่าซั่น
เอา เอาลากเศร้าเสียบอกกันเอาขอเสียขออยากฟักตัวแฟนมาจากไหนเนี่ยค่ะ
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบางใจ หากบอรู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนมาจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบอรู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
โอ้สดสวดอีหละ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อีกเพลงหนึ่งได้อลูก
เพลงอะไรครับพ่อ
ตัวลูก ฮะ ตัวลูกว่าจังได <laughs> โอ้ย
อ๋อ เอาเลยค่ะ ตัวลูกว่าจังได จึงลอยมากินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งรวมกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแบนบอฮะ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้า โอ้สุริกับมัก ตอนเขาลองตัวแฟนมันจะได้สูคือว่าตีเส้นปานี่คือดนตรีกลองนี่ฮะ
พ่อ
เอาเจ้าก็ต้องหู้เด้ระหว่างตัวแฟนกับตัวลูกตัวลูกมันยิ่งกว่าเข้าใจป่ะ
ตัวลูกว่าจังได จึงลอยมากินเหล้าทุกวันในยาม
พอแล้วลูกพอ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 แล้วพอ
อะค่ะ ในยามพอนั่งรวมกันพ่อบอกลูกทั้งบ้านจังใดเอาพ่อแม็กบังหน้าแมนบอหรือเอาย่านุบังใจ
อีแหละ
กะ
อันอันเอาพ่อแม็กบางนานี่ย้ายเสืออยู่แต่ว่าเอาย่านุบางนาย้ายบ่เสือพ่อย่านุไปกับผู้ชายดู
โอ้ย
เดี๋ยว สากุมาคำสีเบา
<laughs> ลูกเจ้านะค่ะ
งานรุ่นบ่ต้องลองหรอกเพลงนี้
ไปยัง
มันล่ำปั๊มไปใหญ่แล้ว
<laughs>
พ่อจะให้หนูร้องเพลงอะไรอ่ะ
แม่ไม่ ไม่ร้องแล้วลูก
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องพอแล้ว
เอาเอายี่สิบบาทก็ได้จ้ะ
อีสา
แม่ง
เราบอกว่าเอาเสียงลำโพงขึ้นอีกเนี่ยมันบ่ดัง
บู
ไอ้
ที่
ไอ้กบเราว่าลำโพงบ่ดังจะเอาขึ้นอีกเนี่ยได้ไอ้ แมนบ่หือเราหูหนวกอยู่นี่ไหม อีพ่อ เจ้ายับไปเต้นยุคแก่ๆพุ่นเด้อมันจังสีดัง
ไม่ยัง แม่ข้าเจ้าสิหอมแก้มนกจะจกดากมาดมสิพอดีก็ติคอยแม่ จะได้จะกล้าขอหอมแก้มนกพวกสะกอนหนาเง้ากระซักหนาเจ้าทเนาะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจดันหนาไปที่หลาย ๆ เด้อจ้า ขอบคุณกำลังแรงใจที่พี่น้องศรีสะเกษให้หมอลำเสียงวิหคในมือนี้จ้า สวัสดีแม่ ๆ ในไลฟ์สดด้วยนะคะ ฝากอีหลาน้อยไว้ในใจพี่น้องศรีสะเกษในเด้อจ้า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ เอาช่วงนี้พี่น้องเต้ยมวนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้าย